รู้เปล่าต่อไปเนี้ยถ้าโอนเงินบนมือถือเกิน ห้าหมื่น บาทอะต้องสแกนใบหน้าด้วยนะ
อืม
ไม่งั้นอะจะโอนเงินไม่ได้
เออใช่ แต่ฝ้ายไม่ต้องตกใจไปนะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเอง
แบงก์ชาติเขากำหนดให้ทุกธนาคารมีการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าก่อนทำธุรกรรมผ่านโมบายแบงกิ้งตามนี้นะ หนึ่ง โอนเงินไปยังบุคคลอื่นตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อครั้ง สอง มูลค่ารวมของธุรกรรมโอนเงินทุกๆ สองแสน บาทภายใน หนึ่ง วัน สาม ปรับเพิ่มวงเงินให้โอนได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป
วิธีการยืนยันตัวตนนะฝ้ายเพียงแค่นำเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปอัปเดตข้อมูลและถ่ายรูปใบหน้าที่สาขาของธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เอ้า งั้นก็ไม่ได้แล้วสิ ฉันก็ต้องรีบเอาบัตรประชาชนไปอัปเดตข้อมูลแล้วก็ใบหน้าที่แบงค์
อืม
ไม่ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะโอนเงินไม่ได้
ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบไป ถ้าเกิดเธอเป็นลูกค้า SCB เนี่ยให้ลองตรวจสอบแอป SCB ของเธอก่อนว่าเคยอัปเดตใบหน้าไว้แล้วหรือยัง
อ๋อ
วิธีตรวจสอบว่าเคยอัปเดตข้อมูลและใบหน้ากับ SCB แล้วหรือยัง หนึ่ง เข้าไปที่ SCB Easy App สอง กดเมนูอื่นๆ สาม กดการตั้งค่า สี่ กดจัดการบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ห้า หากพบข้อความนำบัตรประชาชนไปติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์สาขาที่สะดวก เราก็ต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขา หก แต่หากไม่พบข้อความ เราก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขา เพราะว่าธนาคารเขามีใบหน้าของเราในระบบแล้ว
อุ๊ย ไม่มีข้อความให้เราเอาบัตรประชาชนยืนยันตัวตนที่สาขาด้วยแหละ
อ่านี่ไงเช็คให้ชัวร์ก่อนไปสาขาจะได้ไม่เสียเวลาเปล่า
ขอบคุณนะ